นะครับวัยสาวน้อยเมื่อวานก็ได้มาโชว์สองสามกิจกรรมก็ขอเรียนเชิญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายเจ้าสาวที่ได้จัดเตรียมรับขันหมากก็ต้องให้เกียรติตั้งแต่คุณแม่ปราณีชัยฤกษ์ คุณแม่โสนีแก้วประภานะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ มาพร้อมขบวนขันหมากซึ่งถือว่าการ ให้เกียรตินะครับให้เกียรติ ใน ในการเข้าสู่ก่อนที่จะเข้าสู่บ้านนะครับรับขันหมากก็มีประทวน ขบวนบาคาโลบนะครับ นะครับรับขันหมากและศาสนา นะครับอันนี้เป็นพิธีที่สองเมื่อตะกี้เป็นพิธีแห่ก่อนนะครับเราแห่มาจากสองอย่างคู่นะครับในพิธีแห่นั้น ก็ จะเป็นเท้า เพราะคนสมัยก่อนนั้นท่านสอนลูกสอนหลานไว้นะครับว่าอยู่กันจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับถือไม้เท้ายอดทองไม้เท้านี่ก็ต้องเหมาะกับคนอายุ